สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดน้อ เป็นจั่งใดน้อ พี่น้องเอฟซี ถูกหวยรวยเบอร์กันบ่ค่ะ ร่ำรวยบ่ค่ะ เลขจั่งใดจั่งไปออกแบบนั้นเนาะค่ะ <coughs> จั่งใดจั่งไปออก 42 แอดซื้อ 40 ไปออก 42 กับบ่มักแหมค่ะพี่น้องเอ้ย 42 จั่งใดจั่งบ่มัก มีคนให้มาดิพี่น้อง มีคนให้มาตัวเดียว ตัวเพิ่นมักซ้ำ ทางช่องก็ไปเฮ็ดคลิปเพิ่นนะคะ พ่อดวงเฮงแหมค่ะพี่น้องเอ้ย ได้นำเพิ่นบ่น้อค่ะ พ่อดวงเฮงแหม ฟันธง 42 ตัวเดียวเลย ไปหาเพิ่นโค้งสุดท้าย ไปหาเพิ่นโค้งสุดท้าย เพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์ เพิ่นว่าอยู่แล้วล่ะ ก็เลยบ่ได้เอาออกช่องค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ เพิ่นว่า 4 กับ 2 นั่นล่ะ เอาเลยว่าซั่นว่า โอ้ย เสียดาย โค้งสุดท้ายบ่ได้ลงค่ะพี่น้อง นี่แหมค่ะ พ่อดวงเฮงแหมค่ะ เห็นบ่ค่ะ พี่น้องเอฟซี นี่ค่ะ เพิ่นมักเลยค่ะ แล้วเพิ่นก็ฝันแหมค่ะ เพิ่นฝันดี เพิ่นฝันเห็นนายหลวง ร.9 เฮา มาเหยียบหลังให้เพิ่น พี่น้อง เว้าแล้วขนคิงลุกเนาะค่ะเนาะ ขอโทษนะคะที่เอ่ยถึงเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝัน เลขเพิ่นเข้าอีหลีค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นเข้าอีหลี 42 โตเดียว 98 นี่คือแอดเอาให้เพิ่นซื่อๆ ว่าอายุเพิ่นนะคะ อายุผู้ใหญ่เพิ่น และอายุเพิ่นก็ 69 ก็เอาไว้ซื่อๆ บ้านเลขที่ก็ 96 มันตรงกัน แอดก็เลยลงให้เพิ่นซื่อๆ ค่ะ แต่เลขของเพิ่นมีตัวเดียวค่ะพี่น้อง 42 เลยเอามาเว้าในคลิปนี้นะคะ เสียดายค่ะ เสียดาย แอดก็บ่ได้ซื้อค่ะ มีคนได้ซื้อนำบ่น้อค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะตามเพิ่นให้นะคะ พ่อดวงเฮง เดี๋ยวจะตามเพิ่นให้ เพิ่นให้งวดแรกบ่เข้า งวดสองนี่ล่ะเพิ่นมาให้ ก็เลยเข้านะคะ เข้าของเพิ่น เพิ่นสิบ่ได้หลายโตเด้อค่ะ เพิ่นสิได้เลขมาแค่โตเดียวหางเดียว โอ้ เสียดายคักมากเลยค่ะพี่น้อง กะเอ้า จั่งตามกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จั่งตามใหม่ ก็เลยจำมื้อนี้ก็เลยสิมานำเสนอเลขคำนวณค่ะ สูตร 1 สูตร 2 นะคะ เพราะว่าแอดก็ลงทุกงวดนะคะ มันเข้าได้มาแล้ว 2 งวดแล้วนะคะ แต่เข้าเป็นตัวแล้วรอง เข้าเป็นตัววิ่งนะคะ เข้าเป็นสายวิ่งสายแล่นนะคะ เลขจะเข้าเป็นสายวิ่งสายแล่น จับคู่สูตร 2 ก็บ่เข้านะคะ จับคู่บ่ค่อยเข้าสูตรแรก ก็เลยบ่จับงวดว่างหั้นนะคะ แต่ไปเบิ่งเข้าค่ะ จับคู่ไว้อยู่แต่ว่าบ่ลงค่ะ สูตร 1 นี่ มันเข้าอยู่ บาดนี้งวดนี้ก็เลยจะลงให้นะคะ สูตร 1 นี่ มันก็เข้าเป็นเลขวิ่งคือเก่าค่ะ นี่แหละค่ะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 67 ที่ผ่านมานะคะ เข้ามา 2 งวดแล้วค่ะ ตัวรองนะคะ เข้าเป็นตัวรองมา 2 งวดแล้ว เข้าที่ 4 นะคะ ตัวรองเพิ่น เข้า 42 นะคะ ก็เลยมา 42 นะคะ เข้าตัวรองคือ 4 นะคะ เลยมา 42 จะไปได้บนล่างนะคะ ตัวนี้ไปได้บนล่างนะคะ ผู้ใดมีตัวเด็ดๆ ดังๆ ก็เอามาใส่นะคะ จะเป็นเลขวิ่ง ตัวเด่นบ่เข้ามา 2 งวดแล้ว มาเข้าตัวรอง 2 งวดแล้วค่ะพี่น้อง สูตร 2 จั่งบ่เข้านะคะ สูตร 2 บ่เข้านะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ กะงวดนี้กะเฮ็ดแล้วนะคะ เฮ็ดแล้ว สูตร 1 เด่นที่ 8 นะคะ สูตร 1 เด่นที่ 8 รอง 6 นะคะ เด่นที่ 8 รอง 6 ตัวรองจะมาอีกบ่นะคะ พี่น้องเอฟซีก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะ จับคู่ให้นำค่ะ งวดนี้จับคู่เอาสูตร 1 จับคู่ สูตร 2 บ่จับค่ะ งวดนี้นะคะ สูตร 1 จับคู่ก็จะได้หลักเด่น 8 นะคะ กับ 88 82 80 84 86 นะคะ แล้วก็ตัวรองนะคะ ก็จับให้นะคะ ตัวรองก็ 66 68 60 62 64 นะคะ แต่จะมีตัวเน้นให้นะคะ ตัวเน้นเพราะว่ามันชนกัน เด่นกับรองชนกันที่ 86 นะคะ ก็เลยเอา 86 ตัวรองเป็น 68 นะคะ แล้วก็ตัวเด่นก็นี่แหละค่ะ พี่น้องเอฟซีก็ดีนะคะ สูตร 1 นะคะ เข้าสูตร 1 มา 2 งวดแล้วนะคะ แต่เป็นตัวรองทั้ง 2 งวดเลย นี่แหละค่ะ ตัวสูตร 2 เฮาก็เลยให้แต่เด่นนะคะ สูตร 2 เด่น 8 รอง 7 นะคะ สูตร 2 นะคะ กะตัวที่ขีดปากกาขีดไว้ทางใต้ก็คือเป็นตัวเน้นนะคะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซีก็เลย กะ เสนอเป็นแค่แนวทางนะคะ ทางช่องก็เสนอเป็นแค่แนวทาง เดี๋ยวความฝันก็จะไปตามมาทีหลังนะคะ คันไปไวก็ย้านเพิ่นบ่ทันฝันนะคะพี่น้อง ก็เลยเอาเลขคำนวณลงก่อนนะคะ เลขคำนวณก็เข้าดีอยู่ มื้อวานก็เลขประจำวันนะคะ เฮาก็บ่ทันเป็นช่องใหญ่นะคะ ค่าน้ำมันก็บ่ทันมีนะคะ บ่ทันมีรายได้นะคะ แต่ว่าเฮาก็ใจรักนะคะ ก็เลย <clears throat> เข้ามาสู่ตรงนี้ก็เลยเฮ็ดไปนะคะ ซ้อมดีซ้อมดังนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ก็คือขอพี่น้องเอฟซีนี่แหละค่ะ ให้เป็นกำลังใจให้เดินต่อไปนะคะ หาตัวเลขเด็ดๆมาให้กับเอฟซีนะคะ ก็บ่ทันได้มีรายได้รายดีนะคะ ก็เลยบ่ทันมีความฝันหลายนะคะ คันสิไปสิมาก็ค่าอยู่ค่ากินเนาะค่ะพี่น้อง ค่ากระดาษ ค่าปากกาเฮาหมู่นั่นล่ะค่ะเนาะค่ะ ก็เลยเฮาเลยบ่มีความฝันหลายคือเพิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเอาเลขคำนวณเข้านำนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกับเลขคำนวณอีกเด้อค่ะพี่น้อง ขอให้เฮงๆปังๆ <coughs> กับเลขคำนวณ เลขสายวิ่งสายแล่น ก็ลองจับคู่ให้เบิ่งค่ะ ก็เว้าเพื่อจะให้ได้ 7-8 นาทีนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอให้โชคให้หมานนำกันค่ะ ขอฝากคนละไลค์คนละแชร์แหน่เด้อค่ะ ขอให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ขอคนละไลค์คนละแชร์ ขอกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ เพื่อจะบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆนะคะ คลิปนี้ก็ <coughs> ขอขอบคุณและขอให้โชคๆหมานๆนะคะ และก็ขอเสนอเป็นแค่แนวทางนะคะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะคะ ก็โชคๆหมานๆค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ